สวัสดีค่ะ วันนี้หญิงมีคอลเลกชันโชว์หน้าพุ่งนะคะ นั่นก็คือ COSLUXE SAND GLOW COLLECTION นะคะ ตัวนี้หญิงชอบมากเลย เขาเป็นทั้งมีตัว contour palette แล้วก็มีตัวไฮไลท์นะคะ แบบว่าพิมพ์นูนสามมิติ รูปเปลือกหอยน่ารักมากเลย อารมณ์เหมือนเราได้เป็นนางเงือกน้อย mermaid นะคะ อันนี้หญิงลองสีให้ดูนะคะ อันนี้เป็น COSLUXE SAND GLOW HIGHLIGHTER นะคะ แล้วก็ต่อด้วย COSLUXE Sand Glow ตัวนี้เป็นตัว contour นะคะ จะเห็นว่าสีสันชัดเจน แล้วก็พอโดนแสงนี่ถึงแม้แสงน้อยแสงมากยังไงก็วิบวับเห็นชัดเจนเลยนะคะ โดยตัว COSLUXE Sand Glow Contour นะคะ ใน palette contour เนี้ย เขาจะมีตัวที่เป็นเนื้อ matte อ่ากับอีกอันนึงเนื้อ shimmer อย่างที่เห็นอยู่นี่หญิงเขียนกรอบหน้าด้วยเนื้อ matte นะคะ เป็นโทนสีน้ำตาลนะคะ เราก็ต้องปัดให้ดูหน้าเรียว เพราะว่าต้นคลิปจะเห็นว่าหญิงหน้าแป้นมากนะคะ รวมถึงหัวเหม่งมาก เราก็ใช้ตัวสี matte เนี่ยแหละ แล้วก็ทำให้จมูกพุ่งด้วยนะคะ ด้วยสี matte เนี่ยแหละ เติมข้างจมูกนะคะ ให้ดูจมูกเราดูมีมิตินะคะ ถ้าจมูกเราพุ่งๆ นอกจากหน้าที่ดูเรียวด้วยการปัดกรอบหน้าแล้วมันก็จะพุ่งไปอีก ตอนนี้หญิงใช้ตัวเนื้อ shimmer นะคะ เติมตรงบริเวณแก้มนิดนึงนะคะ แก้มล่างข้างๆ แบบข้างบนกรอบหน้านิดนึง คราวนี้หญิงเปลี่ยน palette แล้วนะคะ มาที่ COSLUXE Sand Glow Highlighter นะคะ หญิงใช้สีมุกนะคะ บริเวณหน้าผาก สันจมูก ใต้ตา แล้วก็ริมฝีปากด้านบน แล้วก็ปลายคางนะคะ หญิงใช้สีมุกนี่บริเวณหัวตาด้วยนะคะ ค่ะ เรามาแต่งเติมสีสันให้กับดวงตาด้วย palette Cosluxe เนี่ยแหละ ตัว highlighter เนี่ย หญิงใช้สีมุกนี่บริเวณหัวตาทั้งเปลือกตาบนแล้วก็ขอบตาล่างนะคะ แล้วก็ใช้สีประกายทองที่กึ่งกลางตาที่เปลือกตาบน อ่า แล้วใช้สี shimmer ของ contour นะคะ บริเวณหางตาค่ะ ทั้งเปลือกตาบนแล้วก็ขอบตาล่าง ทำให้ตาดูมีมิติชัดเจนดูแวววาวมากเลย อันนี้เรียกว่าใช้ได้ทั้งเป็น highlighter แล้วก็ contour แล้วก็แต่งตานะคะสำหรับ COSLUXE Sand Glow Collection เซตนี้โอเคเลยค่ะ